สวัสดีค่ะ เรียนรู้การปฏิบัติตามกฎระเบียบของบริษัทเพื่อดำเนินธุรกิจนะคะ ภายในเวลา ห้า นาทีค่ะ วันนี้นะคะ สุดาริศเอื้อโชพนิชผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทโดเทอร่าประเทศไทยค่ะ จะมาบอกเล่านะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ compliance ให้เราได้รับทราบภายในเวลา ห้า นาทีค่ะ และในตอนแรกนะคะ เราจะคุยกันในเรื่องของนโยบายข้อ สิบเอ็ด นะคะ เรื่องของการกล่าวอ้างเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ค่ะเราทราบนะคะว่าที่ปรึกษาด้านสุขภาพของ โดเทอร่าทุกท่านค่ะ มีประสบการณ์ที่ดีกับน้ำมันหอมระเหยของ โดเทอร่า แล้วก็อยากจะบอกต่ออยากจะแชร์ต่อข้อความนะคะ แต่เรานะคะทราบไหมคะว่าการที่เราจะแชร์น้ำมันหอมระเหยของ โดเทอร่า ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้นจำเป็นที่จะต้องแชร์ให้ถูกต้องตามกฎระเบียบของอย.และนโยบายของบริษัทด้วยค่ะ ซึ่งสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำเราจะทำอย่างไรกันบ้างนะคะ วันนี้จะมาคุยกันแบบง่ายๆ สามข้อค่ะ สิ่งที่ควรทำนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือการแชร์ผลิตภัณฑ์ตามประเภทที่เราจดแจ้งกับอย.ค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือการแชร์ผลิตภัณฑ์ด้วยรูปภาพเอกสารนะคะ จากแหล่งข้อมูลอย่างเป็นทางการของบริษัทโดเทอร่าประเทศไทย สามค่ะ แชร์ข้อมูลที่ถูกต้องและใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะคะ แชร์วิธีการใช้ผลิตภัณฑ์แบบในชีวิตประจำวันค่ะ และตรงกันข้ามเลยกับสิ่งที่เราไม่ควรทำนะคะ มีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือการแชร์ผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ตรงตามประเภทที่เราจดแจ้งกับอย.ค่ะ อย่างที่สองค่ะ ไม่แชร์ผลิตภัณฑ์นะคะ โดยมีข้อความหรือรูปภาพที่กล่าวอ้างถึงชื่อโรคนะคะ ความเจ็บป่วย การรักษา การบำบัด การซ่อมแซม แล้วก็อาการของโรคค่ะ อันนี้แชร์ไม่ได้พูดไม่ได้นะคะ อย่างที่สามค่ะ ไม่แชร์ให้ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ทดแทนการใช้ยารักษาโรค หรือเสริมการรักษาโรคได้นะคะ ทีนี้ค่ะ เราก็รู้กันแล้วล่ะว่าอะไรที่เราควรทำนะคะ ในการแชร์และอะไรที่เราไม่ควรทำ หลายท่านสงสัยค่ะว่าการที่เราจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ โดเทอร่า นั้น เราจะหาได้จากที่ไหนบ้างค่ะ ขออนุญาตแนะนำนะคะกับคู่มือสามเล่มนี้เลยนะคะ หลายท่านอาจจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เพราะว่าสามเล่มนี้ค่ะ อยู่ในชุดสมัครของเรานะคะ ใครที่สมัครเป็นสมาชิกของ โดเทอร่า จะได้คู่มือทั้งสามเล่มนี้ไปเลย ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ คู่มือแนะนำนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Welcome to doTERRA และคู่มือ Leaf นะคะ อยากจะให้ทุกท่านค่ะ ลองเข้าไปดูนะคะ ศึกษาข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ได้อย่างถูกวิธี และก็ตรงตามนโยบายของบริษัท โดเทอร่า ประเทศไทยด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมค่ะว่านโยบายของการที่เราจะออกไปแชร์นะคะในโซเชียลมีเดียของเราเนี่ยสามารถทำอย่างไรได้บ้าง สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าเราเข้าไปที่ศูนย์รวมข้อมูลนะคะในเว็บไซต์ doTERRA ประเทศไทย เลือกนะคะตรงศูนย์รวมข้อมูลนี่แหละค่ะ แล้วก็กดมาที่นโยบายพึงปฏิบัตินะคะ หรือใครไม่สะดวกก็สแกน คิว อาร์ Code อันนี้เซฟเก็บไว้ได้ค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ เรารู้วิธีกันไปแล้วว่าการที่เราจะแชร์ผลิตภัณฑ์ doTERRA นะคะ ให้ตรงตามนโยบายของบริษัทและเป็นไปตามกฎระเบียบนะคะของทางอย.เป็นอย่างไรบ้าง ทีนี้หลายคนค่ะบอกว่าไม่อยากทำรูปเลยนะคะ เพราะว่าถ่ายเองเนี่ยบางทีไม่สวยค่ะ แล้วคอนเทนต์เนี่ยก็อาจจะไม่ถูกต้องนะคะ แนะนำตรงนี้กันดีกว่าว่าเรามี doTERRA Canto นะคะ ซึ่งเป็นแหล่งรวมรูปภาพของบริษัท doTERRA ประเทศไทย รูปภาพในนี้ทั้งหมดนะคะ สวยงามสามารถนำไปใช้ได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ถ้าเกิดสมมติใครอยากจะเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ ก็เข้าไปได้ตรงศูนย์รวมข้อมูล แล้วก็ไปดาวน์โหลดกันได้ที่สื่อโซเชียลของ doTERRA ประเทศไทยนะคะ หลายคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะดูนะคะว่าโพสต์อะไรล่ะที่มันดูแล้วไม่น่าใช้นะคะ มาดูกันที่โพสต์แรกค่ะ เห็นไหมคะว่า ไม่ต้องใช้ยานะคะ เป็นกรดไหลย้อนหายเป็นปลิดทิ้งแบบนี้ไม่ตรงตามนโยบายบริษัทเลยนะคะ รวมไปถึงรูปภาพเมื่อสักครู่นี้ค่ะ รูปภาพเนี่ยนะคะ ได้เอ่อตัวเซนเจสเขาได้มีการเปลี่ยนนะคะ ประเภทของการจดอย.แล้วต้องใช้รูปภาพให้ถูกต้องด้วยค่ะ ทีนี้รูปภาพของเซนเจสที่ถูกต้องนะคะ อันนี้นิดยกมาจากตัวแคนโตสามารถใช้ได้ตามนี้เลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าในวิดีโอนะคะ ไม่มีรูปภาพใดเลย หรือไม่มีคำพูดไหนเลยนะคะ ที่ดูแล้วไม่ตรงตามนโยบาย แต่ใน Capture ค่ะ มีคำว่าไมเกรน มีคำว่าปวดหัวนะคะ แบบนี้ก็ไม่สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ให้ไปใช้รูปภาพสวยๆแบบนี้ใน Canto ของเราดีกว่านะคะ รูปภาพนี้นี่ก็โหลดมาจาก Canto เหมือนกันสวยไหมคะ และแน่นอนค่ะ รูปภาพพวกนี้บางท่านนะคะ อาจจะเคยเห็น เราขอแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าไม่สามารถใช้ได้ เพราะไม่ตรงตามนโยบายของ doTERRA และไม่เป็นไปตามกฎของคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.นะคะ ขออนุญาตประกาศกันอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับการหยุดใช้เอกสารที่ไม่ได้รับอนุญาตทันทีนะคะ ด้วยความห่วงใยจากพนักงาน doTERRA ประเทศไทยทุกท่านสำหรับวันนี้ ห้า นาทีนะคะ กับการเรียนรู้ระเบียบของเรื่องการแชร์ผลิตภัณฑ์ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ